นะครับบรรยากาศ เช้าๆอากาศเย็นๆเลยครับ น้ำค้างยอดข้าวอยู่เลยครับ โดนไม่โดนจะมาไม่หมาง อันแรกยังไม่โดนนะครับ มีรอยเท้าครับ แต่ไม่เข้าครับอันแรกแห้ว เดี๋ยวแล้วแล้วอันแรกก็วุดซะแล้วไปครับลุ้นอันต่อไปกัน อันนี้อันนี้อีกอันหนึ่งครับ อืมอันนี้ก็ไม่โดนนะครับ โอ้โหรอยเท้าเยอะครับมันอยู่ปลวกเนี่ยครับ เอ๊ะแปลกใจไม่เข้าได้ไง อืมมีรอยเล่นด้วงครับแต่ไม่เข้า หนูระแวงมั้งครับนี่ เล่นด้วงไอ้แซะเลยครับ นะครับรอยยี่โคลนเปื้อนเต็มเลย แต่ไม่ยอมเข้าครับ สงสัยต้องเจอกับเหล็ก ครับลุ้นอันต่อไปกัน ยังไม่ได้สักแต้มนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนเช้ามืดเลยครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับแต่ยังไม่แจ้งเท่าไหร่ อากาศสดชื่นครับเย็นสบาย ครับบรรยากาศดีไม่รู้จะหมานไม่หมานครับวันนี้ ไปลุ้นกันต่อครับ อันนี้ไม่โดนนะครับดูรอยเท้าฮิยี่เลยครับ รอยเท้าหนูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ครับด้วงผม เป็นสี่แยกนะครับ ยังไม่โดนนะครับไปครับมีแต้มแรกไหมวันนี้ อันนี้อันนี้เป็นยังไง อืออันนี้ก็รอยตีนให้ยี่ครับแต่ไม่เข้า เอ๊ะสงสัยต้องเปลี่ยน วิธีใหม่ ไปครับอันนี้ก็ยังแห้วอยู่ นะครับเริ่มแจ้งแล้ว อาทิตย์เริ่มมาเห็นหมอกแล้วครับบรรยากาศสวยมาก ไปครับวันนี้จะได้มันไม่มัน จะมีแต้มให้ท่านผู้ชมดูหรือเปล่า ไปครับ นี่รอยตีนให้ยีครับดูด้วงผม อยู่สี่แยกพอดี ยังไม่โดนนะครับเอาแล้วแล้วแล้ว แหวสมอง หมดไปสี่ฮะแล้วครับยังไม่โดนเลยอ่า อย่ามองครับ ครับเอาใจเชียร์ลุ้นไปด้วยกันครับอันนี้เป็นกับบ่วง บ่วงดีดนะครับเป็นแบบใหม่ ทำตาม YouTube ยังไม่โดนนะครับ <coughs> นี่ครับ ไม่มีอะไรวิ่งผ่าน จะหมานไหมเนาะจะหมานไหมเนาะ เออเอย เออเอย อ้าว กับด้วงล้มครับมาแล้วแต้มแรกเป็นหนูรุ่นนะครับ โอ้โหกำลังสวยครับ มาแล้วครับแต้มแรกของเราในวันนี้ สามขีดเลยครับตัวนี้ ผมขอปิดไฟแป๊บนึง มาแล้วครับแต้มแรกของเรา หนูรุ่นครับ ประมาณสามขีดได้ตัวนี้ สามสี่ขีด ครับอย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว เร็ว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 เฮ้ยไปครับ เอาแล้วได้แต้มแรกแล้ว ลุ้นครับจะมีแต้มต่อไปหรือเปล่า มัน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  บ่วงดิดอันนี้เป็นยังไง อันนี้ไม่ทำงานนะครับ อืมบิงเฮรุ่น ไม่ดีดครับ เดี๋ยวว่าจะได้ลองมันไม่มัน นะครับลุ้นอันต่อไป เกือบมันเกือบมัน <laughs> ไม่ผ่านครับวันนี้ เนี่ยครับรอยคุย ตีนใหญ่ๆเลย ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับมืดหน่อย เนี่ยครับรอยคุยใหม่ๆ ตีนเบลเลอร์ครับ ครับเรามาลุ้นดงนี้ เยอะครับโอ้โหดูรอยคุยครับตลอดทางครับ จะได้แต้มเพิ่มไหม ตีนใหญ่ๆไม่รู้ตีนอะไร อันนี้เอี่ยมชึ่งเลยครับ ไม่ดีดอ๋อกลับใหม่ยังไม่ทำงานครับ อ้าวเหมือนรอยเหยียบนะครับนี่ แต่ไม่ดีด ต้องใส่ผมตั้งแข็งไหม ไม่เป็นไรครับ ไปครับอันต่อไปกัน มาลุ้นไปด้วยกันครับอันนี้กัน อ้าวด้วงล้มนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว อืม อือครับ ตัวรุ่นๆครับตัวไม่ใหญ่มาก เอาละครับแต้มสองมาแล้ว ตัวสักสามสี่ขีดครับ สวยๆครับ ไปครับแต้มสองมาแล้ว เฮ้ยไม่แห้วแล้ววันนี้ โหแต่รอยเท้าเยอะมากครับ ไปครับ อืมอันนี้ก็ไม่โดนครับโอ้โหรูเยอะมากอะ่ะ เพิ่งได้ตัวเดียวครับ อืม ไปครับไปลุ้นอันต่อไปกัน อืมอันนี้ครับดวงสุดท้ายไม่โดนนะครับ ดูผมดักกลางสามแยกเลย นะครับวิ่งมางี้โอ้รอยเท้ายังใหญ่ครับแต่ไม่เข้า เนี่ยครับรู ครับรอยคุยเต็มเลย อืมอันนี้ยังไม่โดนนะครับ บ่วงอันนี้ก็ไม่ดีนะครับ